ไปต่อกันที่จังหวัดสกลนครนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครนะครับนำพุทธศาสนิกชนชาวสกลนครนะครับร่วมทำวัดสวดมนต์แลงนะครับรับฟังพระธรรมเทศนาในเทศกาลวิสาขบูชาครับ นี่แหละครับอยู่ที่จังหวัดสกลนครนะครับนอที่ศาลาหลวงปู่เสานะครับนอวัดป่าสุทธาวาสนะครับอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะครับทางนายชูศักดิ์รูยิ่งเนี่ยนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครนะครับเพิ่นก็ได้เป็นประธานในฝ่ายฆราวาสนะครับที่จะ
ค่ะ
ร่วมในกิจกรรมแสดงพระธรรมเทศนาเนื่องในวันวิสาขบูชาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเนาะซึ่งทาง คณะสงฆ์จังหวัดสกลนครและก็ คณะสงฆ์จังหวัดสกลนครธรรมยุตก็ได้มีการกำหนดนะครับ
ค่ะ
จัดแสดงพระธรรมเทศนาเนื่องในวันเทศกาลวิสาขบูชาก็คือเป็นจัดขึ้นแปดฮอดสิบนะครับพฤษภาคมเวลา
ค่ะ แม่นค่ะ
สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีก็ได้รับเมตตานะครับจากพระเทพวชิระรังสีนะครับเนาะเจ้าคณะจังหวัดสกลนครธรรมยุตนะครับเจ้าอาวาสวัดป่า สุทธาวาสประธานสงฆ์และเป็นองค์แสดงพระธรรมเทศนานี่ก็คืออยู่ที่ จังหวัดสกลนครนะครับ
ค่ะ เพื่อส่งเสริมให้พุทธศาสนิกชนได้น้อมรำลึกถึงพระรัตนตรัยและเหตุการณ์สำคัญสามประการค่ะ คือเป็นมือคลายวันประสูติตรัสรู้และปรินิพพาน แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ให้ประชาชนได้น้อมนำหลักธรรมที่เกี่ยวข้อง ไปปรับใส่ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม เป็นการสร้างความพร้อมและก็วางรากฐานอนาคต เป็นการพัฒนาทรัพยากรบุคคล ซึ่งเป็นปัจจัยพื้นฐานในการพัฒนาสังคมค่ะ ซึ่งก็มีหัวหน้าส่วนราชการนะคะนายอำเภอเมืองสกลนครพร้อมกับบุคลากรเจ้าหน้าที่พุทธศาสนิกชนอุบาสกอุบาสิกาและศิษยานุศิษย์ค่ะร่วมทำวัดสวดมนต์เย็นและก็รับฟังพระธรรมเทศนาโดยพร้อมเพรียงกันค่ะ
อืม ครับผม